สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวในจังหวัดสกลนคร ก่อนอื่นเราไปฟังประวัติคร่าวๆของจังหวัดสกลนครกันก่อนนะคะ จังหวัดสกลนครเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ สืบเนื่องจบจนปัจจุบัน ทั้งนี้จังหวัดสกลนครยังเป็นเมืองเก่าแก่ที่สำคัญและหลากหลายในด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อม ประวัติศาสตร์ สังคม การเมือง ศาสนา และวัฒนธรรม ในระดับชาติและระดับท้องถิ่น ก่อนที่เราจะไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เราไปพบกับสภาพภูมิอากาศ ภูมิประเทศ และการเดินทางกันก่อนนะคะ ภูมิอากาศของจังหวัดสกลนคร ซึ่งมีทิวเขาล้อมรอบ ทั้งทางด้านทิศตะวันตกและด้านใต้ จึงทำให้เกิดฝนที่เกิดจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีน้อย ส่วนมากเป็นฝนที่เกิดจากความกดอากาศต่ำ และมีลักษณะอากาศหนาวเย็นอย่างชัดเจน กระแสลมที่เย็นและแห้งทำให้เกิดความกดอากาศสูง ส่งผลกระทบต่อสภาพดินฟ้าอากาศในจังหวัดสกลนคร ลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดสกลนคร โดยทั่วไปเป็นที่ราบสูง สูงกว่าระดับน้ำทะเลโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เมตร เป็นที่ราบลุ่มไม่สม่ำเสมอกัน ใช้น้ำจากห้วยในการทำนา พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าทาม ที่ขึ้นริมน้ำและปล่อยรกร้างว่างเปล่า ต่อไปก็จะเป็นการเดินทางนะคะ ถ้าเราจะเดินทางกันโดยรถยนต์จากกรุงเทพให้ไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งจนถึงจังหวัดสระบุรี จากนั้นให้เลี้ยวขวาเข้าไปทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองผ่านจังหวัดนครราชสีมา แล้วเลี้ยวแยกเข้าไปในเขตอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองไปจนถึงบ้านท่าพระ แล้วเลี้ยวขวาเข้าเส้นทางหลวงหมายเลขยี่สิบสามผ่านจังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดกาฬสินธุ์ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองร้อยสิบสามเข้าไปสู่จังหวัดสกลนครค่ะ แต่ถ้าเราจะเดินทางโดยรถโดยสารประจำทาง ก็จะมีรถโดยสารปรับอากาศชั้นหนึ่ง ชั้นสอง สาย สองหก เดินทางจากกรุงเทพถึงนครพนม แต่รถจะผ่านจังหวัดสกลนคร และสาย สองเจ็ด กรุงเทพสกลนคร หรือกรุงเทพสกลนคร เรณูนคร สาย เก้าสามศูนย์ กรุงเทพถึงจังหวัดนครพนม แต่รถจะวิ่งผ่านจังหวัดสกลนคร วิ่งให้บริการจากสถานีขนส่งหมอชิตสอง กรุงเทพ มายังจังหวัดสกลนคร โดยมีบริษัทขนส่งจำกัด ให้บริการรถประจำทางปรับอากาศชั้นหนึ่งและชั้นสอง แต่ถ้าจะเดินทางไปโดยรถไฟนะคะ ก็ไปขึ้นหน้าที่สถานีหัวลำโพง ไปลงที่จังหวัดอุดรธานี แล้วเดินทางต่อไปโดยรถโดยสารประจำทาง ไปถึงจังหวัดสกลนครอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติภูผายล หรือเดิมเรียกว่าอุทยานแห่งชาติห้วยหวด สภาพทั่วๆไปเป็นที่ราบสูงสลับกับเทือกเขาหินทราย เป็นป่าต้นน้ำลำธาร มีธรรมชาติและทิวทัศน์ที่สวยงาม เช่น น้ำตก ถ้ำ หน้าผา และสัตว์ป่านานาชนิด สูงสลับกับเทือกเขาหินทราย มีความสูง สามร้อยถึงหกร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเล บริเวณเทือกเขามีที่ราบหลังเต่ายาวประมาณ สิบ กิโลเมตร รายล้อมด้วยภูเขาสูงชัน เป็นต้นน้ำลำธารที่สำคัญของแม่น้ำหลายสาย พืชพันธุ์สัตว์ป่า สภาพป่าประกอบด้วยป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง และป่าดิบแล้ง ส่วนสัตว์ป่าจะประกอบไปด้วย เก้ง กวางป่า หมูป่า นกชนิดต่างๆ เป็นต้น สถานที่น่าสนใจ อ่างเก็บน้ำห้วยหวด บริเวณพลับพลาฝั่งขวาของอ่างห้วยหวด มีก้อนหินรูปร่างแปลก น่าสนใจ เรียงรายตามธรรมชาติอย่างสวยงาม จุดชมวิวบริเวณสันเขื่อนและหน้าผาขอบอ่างหลายแห่ง มีลานหินต่างๆ ที่วางตัวตามธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก ครอบคลุมพื้นที่ในส่วนของอำเภอส่องดาว เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาภูพาน ภูเขาที่สูงที่สุดคือ ภูอ่างสอ สภาพป่าเป็นป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ ป่าดิบแล้ง สัตว์ป่าที่พบเห็นได้แก่ หมูป่า กระโจง นกชนิดต่างๆ สถานที่ที่น่าสนใจในอุทยาน ผาสุริยัน เป็นหน้าผาสูงอยู่บนยอดเขาสูงสุดของภูผาเหล็ก เป็นจุดชมวิวที่สวยงาม และเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า ลานอุษาสวรรค์ เป็นบริเวณที่ราบบนยอดภูผาเหล็ก มีสภาพเป็นทุ่งป่าละเมาะ เขาและโขดหิน สลับกับทุ่งหญ้า ดูคล้ายสวนประดิษฐ์ มีดอกไม้ป่าขึ้นมากมาย สุสานไดโนเสาร์ มีลักษณะเป็นกระดูกที่กลายเป็นหิน มีอายุหลายพันปี ทับถมกันมากมาย บางส่วนยังฝังอยู่ในหินและดิน หอส่องดาวสามารถมองเห็นทัศนียภาพได้รอบด้าน หอส่องดาวจึงเป็นที่สำหรับศึกษาดูดาวในเวลากลางคืน สามารถชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกได้อย่างชัดเจน ค่ะ และนี่นะคะก็คืออุทยานแห่งชาติภูพาน ประกาศเป็นอุทยานเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าสองห้า ที่ทำการอุทยานตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพาน สภาพภูมิประเทศโดยทั่วไป เป็นภูเขาหินปูน เป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธารและห้วยต่างๆ สภาพป่าก็จะเป็นป่าเต็งรัง ป่าดงดิบ และป่าเบญจพรรณ สัตว์ป่าที่พบเห็นก็คือ ชะมด ลิงลม ส่วนสถานที่ที่น่าสนใจในด้านประวัติศาสตร์นะคะ ก็คือเทือกเขาภูพาน เป็นขุนเขาแห่งประวัติศาสตร์ ที่มีผู้คนรู้จักมากที่สุด แต่เป็นดินแดนที่น้อยคนนักที่จะได้มาสัมผัสความงามธรรมชาติ โดยเฉพาะรอยต่อระหว่างจังหวัดสกลนครและกาฬสินธุ์ ส่วนด้านธรรมชาตินะคะ ก็จะมีน้ำตกคำหอม ซึ่งอยู่ท่ามกลางป่าไม้ที่ร่มเย็น ริมทางตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับ เป็นทัศนียภาพที่สวยงาม การคมนาคมเข้าแหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้สะดวกและปลอดภัย ผานางเมิน เป็นลานหินทอดยาว หันหน้าไปทางทิศตะวันตก มองเห็นธรรมชาติเบื้องล่างได้อย่างชัดเจนและสวยงาม เหมาะแก่การตั้งค่ายพักแรม และดูพระอาทิตย์ และบริเวณหน้าผาสูงชัน ในเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม จะพบเห็นดอกไม้ขึ้นสลับสี เป็นทุ่งกว้าง เหมาะแก่การพักผ่อน ถ่ายภาพและชมธรรมชาติ น้ำตกปรีชาสุขสันต์ ลักษณะเป็นน้ำตกที่ไหลมาตามลานหินลวด เขาลดหลั่นเป็นชั้น บางช่วงคล้ายสไลเดอร์ มีความยาว สิบสอง เมตร อยู่ท่ามกลางสภาพป่าไม้ที่สมบูรณ์ สามารถเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย น้ำจะมีมากในฤดูฝน การคมนาคมสะดวก สามารถเข้าถึงได้ตลอดปี สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแบบวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต เทศกาลตรุษจีนเวียดนามของจังหวัดสกลนคร สกลนคร หรือพ่อเมืองสกลนคร พร้อมใจกันจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน ตรุษเวียดนาม และวาเลนไทน์อย่างยิ่งใหญ่ จัดสมรสหมู่กว่า หนึ่งร้อย คู่ พร้อมผัดหมี่มงคลแจกผู้ร่วมงาน เพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีของกลุ่มคนในจังหวัดสกลนคร ซึ่งในงานมีการจัดการเฉลิมฉลองเนื่องในวันตรุษจีน วันขึ้นปีใหม่ของสองเชื้อชาติ คือชาวไทยและเชื้อชาติจีน และชาวไทยเชื้อชาติเวียดนาม ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสกลนคร และเฉลิมฉลองเทศกาลวันวาเลนไทน์ ภายในงานก็จะมีการจัดซุ้มอาหารประจำเชื้อชาติไทย จีน และเวียดนาม ได้มาจัดให้มีขบวนแห่จากลานพระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า บริเวณศูนย์ราชการ เพื่อแสดงถึงศิลปวัฒนธรรมของชนเผ่าในจังหวัดสกลนคร และนี่ก็คือเทศกาล สิบสอง เพ่งไทยสกล หรือเทศกาลลอยกระทงของจังหวัดสกลนคร ซึ่งจังหวัดสกลนครก็ได้รับพระราชทานพระประทีปและกระทงพระราชทานจากพระบรมวงศานุวงศ์ทุกปี มีการเริ่มต้นขบวนอัญเชิญพระประทีปพระราชทานจากรอบตัวจังหวัดสกลนคร ไปยังสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ หลังจากนั้นจะมีการอัญเชิญกระทงพระราชทานไปประดิษฐานที่แท่งรองรับไว้หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ทุกพระองค์ ณ บริเวณมณฑลพิธี บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ จังหวัดสกลนคร พร้อมทั้งมีการกล่าวคำบูชาพระประทีปและกระทง ค่ะ เทศกาลออกพรรษาแห่ปราสาทผึ้งของชาวสกลนคร ก็จะจัดกันขึ้นที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์และวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร เพื่อมุ่งปรารถนาที่จะถวายปัจจัยเป็นพุทธบูชา และอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ชาวสกลนครได้ถือปฏิบัติประเพณีออกพรรษาหรือบุญออกพรรษา ที่จะมีการทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ ปฏิบัติธรรมแล้ว ยังมีการแห่ปราสาทผึ้ง ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของงานประเพณีออกพรรษา ความเชื่อในประเพณีการแห่ปราสาทผึ้งนั้น มีรากฐานความเชื่อที่เนื่องมาจากความเชื่อในพระพุทธศาสนา ความเชื่อในภูตผีปีศาจ และความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ โดยภายในงานก็จะมีการจัดกิจกรรมที่สำคัญ ได้แก่ การจัดประกวดปราสาทผึ้งประยุกต์และโบราณ การตกแต่งปราสาทผึ้ง ขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทาน สถานที่ท่องเที่ยวแบบสถาปัตยกรรม เขื่อนน้ำพุง ตั้งอยู่บริเวณน้ำตกคำเพิ่ม ใกล้ทางหลวงสายสกลนครกาฬสินธุ์ ถูกสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ในด้านการผลิตพลังงานไฟฟ้า ป้องกันน้ำท่วม การชลประทาน เขื่อนน้ำพุง มีลักษณะเป็นเขื่อนหิน ตั้งอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยป่าไม้เขียวขจี เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจและการชมทิวทัศน์ โดยรอบบริเวณเขื่อนมีความงดงามเรียงรายด้วยขุนเขาน้อยใหญ่ที่ทำให้บรรยากาศร่มรื่น เขื่อนน้ำพุงจึงเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาสัมผัสธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปกันต่อที่บ้านพันนา ซึ่งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ลักษณะของปราสาทมียอดเดียว ฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้า สร้างด้วยศิลาแลง บริเวณใกล้กับตัวปราสาท มีสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก่อด้วยศิลาแลงเป็นชั้นๆ มีน้ำขังตลอดปี เชื่อกันว่าสร้างสมัยเดียวกับปราสาทพระธาตุภูเบก โดยบางส่วนของปราสาทยังคงสภาพสมบูรณ์ ค่ะ และนี่นะคะก็คือพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์มั่นภูริทันโต และเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่หลุยจันสาโล ตัวอาคารก่อสร้างแบบสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ที่ดูเรียบง่าย ภายในมีรูปหล่อพระอาจารย์มั่นในท่านั่งสมาธิ และอัฐิของท่านที่แปรสภาพเป็นปึกใสสีขาว บรรจุอยู่ในตู้กระจก และเรื่องราวประวัติชีวิตของพระเกจิสายวิปัสสนากรรมฐาน ตั้งแต่เกิดจนมรณภาพ ส่วนเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่หลุยจันสาโล สร้างขึ้นเพื่อบรรจุอัฐิธาตุของหลวงปู่หลุยจันสาโล ศิษย์เอกของพระอาจารย์มั่น รูปแบบเจดีย์ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายในเจดีย์มีหุ่นขี้ผึ้งรูปเหมือนหลวงปู่หลุย และนิทรรศการทางพระพุทธศาสนา วัดพระธาตุนารายณ์เจงเวง มีรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบเขมร ศิลปะแบบปาปวน สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก ลักษณะเป็นปราสาทเขมร สร้างด้วยอิฐวางเรียงเป็นรูปเหลี่ยม ซ้อนกันขึ้นไปตั้งแต่ฐาน จะเป็นบันไดเป็นชั้นๆ การแกะสลักลวดลายลงในเนื้อดินที่มีลักษณะเฉพาะตัว องค์พระธาตุมีฐานสองชั้น เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ฐานชั้นแรกเรียกว่าฐานเขียง ฐานชั้นที่สองตั้งอยู่บนฐานเขียง เป็นฐานบัวคว่ำบัวหงายเรียกว่าฐานปัด มีลักษณะเรียบง่าย ไม่ย่อมุมและไม่ประดับลวดลาย เรือนธาตุมีหนึ่งชั้น ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุมทั้งสี่มุม มีมุขยื่นทางทิศตะวันออกด้านเดียว มีประตูสี่ด้าน แต่ประตูจริงเพียงด้านเดียว คือด้านทิศตะวันออก ประติมากรรมมีการสลักบนแผ่นศิลา ส่วนใหญ่เป็นภาพสลักนูนต่ำ มีประติมากรรมลอยตัวอยู่บ้าง เรือนยอดองค์พระธาตุประกอบด้วยเชิงบาตร องค์พระธาตุได้รับการบูรณะจากกรมศิลปากร เมื่อ พ.ศ. สองห้าสองหนึ่ง ค่ะ และนี่นะคะ คือสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์สกลนคร สวนสาธารณะ สถานที่พักผ่อน ออกกำลังกาย กลางเมืองสกลนคร ลักษณะของสวนเป็นสวนสาธารณะที่ติดกับบึงและหนองน้ำใหญ่ที่เรียกว่าหนองหาน เป็นที่พักพิงและที่อาศัยของสัตว์น้ำและนกน้ำเป็นจำนวนมาก พื้นที่ส่วนหนึ่งของสวนได้ยื่นล้ำเข้าไปในหนองหาน และเป็นบริเวณหน้าสวนที่เด่น ทำให้มีภูมิทัศน์ที่สวยงามและสง่างาม ต่อไปก็พบกับโรงแรม ร้านอาหาร ร้านขายของฝากที่น่าสนใจของชาวจังหวัดสกลนครนะคะ สถานที่พักชมดาวรีสอร์ท เป็นสถานที่พักที่มีบรรยากาศที่เงียบสงบและผ่อนคลาย อบอุ่นด้วยห้องพักที่สวยหรู เหมาะแก่การพักผ่อนในวันหยุดสบายๆกับครอบครัว สะดวกสบายด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ตั้งอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดิน โรงแรม เอ็ม เจ เดอะมาเจสติก ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง พร้อมสถานที่จอดรถกว้างขวางรองรับได้มากกว่า เจ็ดร้อย คัน อยู่ใกล้ตลาดไนท์บาซ่า บิ๊กซี พร้อมศูนย์รวมความบันเทิง ลานโบว์ลิ่ง ธนาคาร และศูนย์นันทนาการต่างๆ ในบริเวณใกล้เคียง ห่างจากสนามบินประมาณ สิบ นาทีเท่านั้น ที่นี่มีบริการรถรับส่งสนามบินทุกเที่ยวบิน โดยไม่คิดค่าบริการ บริการห้องพักพร้อมอาหารเช้าให้ท่านได้เลือกมากมาย ในสไตล์บุฟเฟ่ต์อเมริกัน โรงแรมสกลแกรนด์พาเลซ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองสกลนคร มีห้องพักพร้อมบริการท่านจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้อง นอกจากนี้ยังมีห้องประชุม ห้องจัดงานเลี้ยงขนาดมาตรฐาน ไว้รองรับได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย ท่าน บรรยากาศห้องพักแสนอบอุ่น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งเครื่องปรับอากาศ น้ำอุ่น เคเบิลทีวี ตู้เย็น ร้านอาหารปรุงเองรีเทิร์น ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง บริการเนื้อย่างเกาหลี เนื้อเสือโพยางคำ ยำไส้ตัน ร้านนี้อยู่ติดกับถนนเส้นหลักของเมืองสกล เมนูขึ้นโต๊ะคือสุกี้ลาว พื้นที่นั่งทานอาหารเป็นซุ้ม แบบลานกว้างมีหลังคา ร้านอาหารบ้านฟ้าโป่ง เป็นร้านอาหารที่มีบรรยากาศสบายๆ พร้อมเมนูอาหารหลากหลายชนิด เช่น กาแฟ เค้ก เบเกอรี่ ร้านอาหารจานเป บริการอาหารกลางวัน ตั้งแต่ แปดโมงถึงบ่ายสอง บริการข้าวราดแกง อาหารจานเดียว อาหารจานด่วน อาหารตามสั่งบาร์บีคิวหมูกระทะ สุกี้กวางตุ้ง เนื้อโคขุนอันดับหนึ่งของไทย ชิมเนื้อโคขุนแท้ๆ ที่ประทับใจตั้งแต่คำแรก ร้านพีระไหมไทย จำหน่ายผ้าย้อมคราม ผ้าไหม ผ้าฝ้าย เสื้อผ้าสำเร็จรูปดีไซน์สวยงาม ทั้งชายและหญิง ทุกแบบในร้านเป็นการดีไซน์จากเจ้าของร้าน มีความสวยหรู ทันสมัย ไม่ซ้ำใคร ในราคาที่ย่อมเยา ร้านขายของฝากกฤษดาไหมไทย ส่วนใหญ่ก็จะจำหน่ายประเภทผ้าไหม เสื้อผ้าสำเร็จรูป ผ้าแพรวา ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองของจังหวัดสกลนครนะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณที่ สามร้อย บาทถึง ห้าร้อย บาทค่ะ ร้านอรวรรณตั้งอยู่ในอำเภอเมือง ซึ่งจำหน่ายหมูหยอง หมูยอ กุนเชียง ข้าวต้มหมู และมีเส้นก๋วยจั๊บ ใบเมี่ยง รวมทั้งกาแฟเวียดนาม ที่ทางร้านได้ทำเองไว้จำหน่ายด้วยค่ะ